ครับ
เจริญพรเด้อญาติโยมโยมพ่อโยมแม่
ซึ่งมื้อนี้ก็คือวันที่ หนึ่ง ตอนเช้านะครับ
อืม
ก็จะมาขอแนวทางนะครับ ซึ่งเป็น พี่น้องที่รอคอยมาโดนนะครับ หลายๆมื้อหลายๆวันนะครับ ตั้งแต่หนึ่งสองสามนะครับ
อ่า
อยู่ขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับ จนมาฮอดมื้อนี้นะครับ ก็เลยอยากมาขอแนวทางบรรดาญาติโยมพี่น้องหลายๆท่านหลายๆคนทั่วประเทศทั่วโลกกำลังรอแนวทางจากพระอาจารย์อยู่ครับ
ครับอื
ทางผู้ค้าทางญาติโยมก็ขอแนวทางจากพระอาจารย์ครับนิมนต์ครับ
ม เอาเอาคือว่าเฮ็ดตัวเลขนี่คือว่าเห็นในถาดตอนนี้ก็คือว่าเป็นตัวเลขสามมือ สามมือที่ว่าเฮ็ดในขันน้ำมนต์เนาะเฮ็ดตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามมือ สามมือแล้วก็เป็นตัวเลขที่ว่ามันตรงกันเกือบทุกตัวที่ว่าเฮ็ดสามมือ มันผิดแค่ว่าตัวท้ายที่ว่าบ่ตรงกัน เพราะว่าเฮ็ดแต่ละมือนี่เป็นตัวเลขห้าห้าตัวเนาะแต่ละมือเป็นตัวเลขห้าตัวและทุกตัวจะตรงกันที่ว่า
ค่ะ
เอ่อตรงกันอยู่สี่ตัวอีกแถวหนึ่งจะบ่ตรงกันคือว่าจับเรียงเบิ่งง่ายๆก็เห็นในภาพก็คือ เรียงให้เบิ่งอยู่ข้างหลังที่ว่าแตกต่างคือว่ามันบ่ตรงกันทั้งสามมือ แต่สี่สี่ตัวข้างหน้ามันตรงกันทุกมือ ก็เลย ได้เราก็เลยมานั่งเบิ่งวันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายามมื้อแลงอีก ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด สามมื้อมันก็เลยได้ตัวเลขมาเป็น ตัวนี้เนาะ ตัวนี้
ค่ะ
ทับเลยบ่
ค่ะนี่อาจารย์จับคู่ออกมาบ่ค่ะ
แม่นจับคู่มาแล้วเป็นตัวนี้เด้อ
ตัด
ที่ว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อืม
ก็เลยเขียนที่จริงน่ะได้เก้าห้าสอง แต่เป็นหยังก็เขียนหกห้าสองเพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
อืม
แล้วก็สองตัวนั่นคือว่าสามเก้า สองเก้า แล้วก็สองสี่
ค่ะ
แล้วบานที่ว่าเป็นหยังคือมีสามหกสองหกนำคือว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันอีกแหละ ก็เลยมี สามเก้าก็ต้องมีสามหกสองเก้าก็ต้องมีสองหก
ค่ะ อ๋อ
ที่เน้นให้คือสามเก้า
ตัวขีดเส้นใต้เห็นบ่ค่ะ
แม่น เน้นให้ สามเก้าเก้าสาม แต่ว่าอย่าลืมที่ว่าตัดเลนนำเด้อ สามตัว เพราะว่า
ห้าสองบ่ค่ะ
แม่นห้าสองเก้าห้า
ห้าสองเก้าห้าหกห้า
หกห้านี่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าว่าอย่างนี้มันก็มีกันอยู่แล้วเนาะสองเก้านี่ก็มีอยู่แล้วบ่ต้องตัดก็ได้หกสองนี่ก็มีอยู่แล้วบ่ต้องตัดก็ได้ ตัดแค่ หกห้าเก้าห้าแค่นั้น
ค่ะ อาจารย์คะ ตัวเลขนี่สิมีการเปลี่ยนแปลง อาจารย์สินั่งอ่าเบิ่งอีกบ่สิให้ปู่ให้ย่านี่
อืม อยู่แล้วแม่
อยู่แล้ว
แม่น อยู่แล้ว
อ๋อบ่เปลี่ยนแม่นบ่ค่ะ
แม่นบ่เปลี่ยน
อันนี้อยู่อิงติงแล้วเนาะ
มันบ่หลายตัวเด้อเบิ่งดีๆคือว่ากันไว้ให้ซื่อๆกันไว้ให้ซื่อๆคือว่าเน้นน่ะเน้นก็คือว่าเก้าห้าสองนั่นล่ะสามตัว
สามตัว
สองตัวก็ นี่ล่ะ สองตัว ที่ว่าขีดเส้นใต้นั่นน่ะคือเน้นสุด
ค่ะ
เน้นสุด
ขีดเส้นใต้สองตัวนี่เป็นสามเก้าเนาะค่ะ
ครับสามเก้าเก้าสามนี่ล่ะ
สามเก้าเสร็จดูอันนั้นได้ถือมาบ่กระดาษอีก อันที่เพิ่นเขียนให้ เพราะว่า
เพราะว่ากันเว้าซื่อๆบ่เขียนลงนี่ย้านพากันลืมว่า ภูมิอยู่นี่หรือปู่พ่อเราอยู่นี่
ค่ะ
ถ้ามีหนึ่งต้องมีศูนย์ถ้ามีเก้าต้องมีหก นะ
อืมค่ะ
สำหรับภูมินี้เห็นบ่ค่ะ
แม่นสำหรับภูมิอยู่นี่
แต่ว่าตัวเลขอยู่ในกระดาษนี่ บ่มีหกห้าสอง เนาะค่ะ
แม่น
อันนี้บ่มีหกห้าสอง อยู่ในกระดาษนี่สามารถเอาไปลงทุนได้แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่ก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ตัวเดียวกัน
สามารถเอาไปลงทุนได้นะคะ
ที่ที่ว่านั่นนั่นเป็นหยังคือมีหกห้าสองนี่เพราะว่า กันไว้ซื่อๆ
ค่ะหันหันเก้าหัวเก้าลงมาเนาะ
แม่น แม่น
ก็คือ สามมือกับ
แม่น
อาจารย์ก็จับคู่ออกมาให้เนาะค่ะ
แม่นตัวเลขตัวเลขก็มีในอันนี้ทุกตัวนะบ่มีตัวอื่นเข้ามาแทรก
อาจารย์มั่นใจหลายปานใดค่ะ
กันมั่นใจนี่คิดว่าจะเข้าเนี่ย มั่นใจกันว่าร้อยก็ร้อยอยู่
ร้อยเลยแม่นบ่ค่ะ
เพราะว่าเจ้ามือเขาก็รอรอแหละจะล็อกพร้อมแต่ก็เราว่าจะเฮ็ดให้ออกได้ก็มั่นใจในบารมีของเพิ่น
ฝันดีพร้อม อื ม
ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ออกได้
ค่ะ แม่นแม่นเจ้ามือ กันก็ตามแต่ว่าเราปู่เพิ่นก็สิซอยคือเก่า
แม่น แม่น และงวดนี้มันจะเป็นจั่งซี้ตั่ว
ค่ะ
ผู้ได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้
โอ
งวดนี้
้
ผู้ได้หลายได้หลายพร้อมแม่นแม่
ก็อยู่ที่บุญ
แม่น
ของแต่ละคนพร้อมเนาะค่ะ
แม่น นี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าตัวเลขตัวเดียวกันแต่บ่ได้คือกัน
ค่ะ
นี่ล่ะเหตุผลของ <laughs> เป็นหยังคือบ่ได้คือกัน
ตัวเลขตัวเดียวกันบ่ได้คือกันอยู่ที่บุญที่ดวง
เพราะว่าดวงเรามีน้อยบุญเรามีน้อยอยากได้หลายคือเพิ่นก็บ่ได้เนาะ
ค่ะ
พูดถึงสามตัวนี้มั่นใจว่าอาจารย์
มันว่า
สามตัวนี่คือว่า
คิดว่าจะมาสามหมุนเลย
โอ้เขาทั้งสามอีกคือเก่าเนาะ
อืม มาทั้งสองมาทั้งสามเลยเนาะ
แม่นลูกก็อยากให้มันเข้าทั้งสามล่ะว่าสิพากัน มื้อนี้มื้อศีลได้จักเที่ยเนาะ
ค่ะ
ครับสาธุ
จ้าจ้า
มีเงินได้ไว้ใช้ไว้สอยมีไว้เหลือนั่นก็มาทานเฮ็ดทานผู้ละเล็กละน้อยช่วยกันสร้างล่ะแม่
พอได้สะสมบุญไว้เนาะค่ะ
แม่น ได้
เฮากะ
มาก็ต้องสร้างไปนำจั่งซี้ล่ะแม่
ค่ะ
อยากให้พากันพิจารณาเบิ่งลูกก็บ่รู้เนาะว่ามันจะออกตัวใดแต่มันก็เป็นแค่แนวทาง และแนวทางนั้นตัวเลขนี่ลูกก็บ่ได้คิดขึ้นมาเองตัวตัวเลขบ่ได้คำนวณบ่ได้ล็อกคำนวณล็อกเลขออกมาเอง
ค่ะ
คือว่าพอเราให้มาแบบนี้ เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์นี่ก็รัตนาถึงพอเราถึงภูมิเรานั่นล่ะภูมิปู่เพิ่น เพิ่นให้มาเป็นแบบนี้ ลูกก็ว่าไปตามแบบนี้ เนาะ
ค่ะ
เอา
เอามั่นใจ รู้สึกว่ามั่นใจแล้วเนาะ
ขอให้ พิจารณาเบิ่งเด้อโยมพ่อโยมแม่ขอให้มีโชคมีชัยมีลาภถูกหวย งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ทุกผู้ทุกคนเด้อส
ส
สา
า
าธุ
ธุ
ธุ
สาธุสาธุค่
สาธุ
สาธุครับ
ะ โอ้ รู้สึกมั่นใจคนคิงลุกยาวๆค่ะ
มั่นใจเลยเหรอ
มั่นใจแล้วเราจะซื้อได้ยังไง
จะซื้อได้ไหมเนี่ย
ซื้อมันได้จ้ะเอาไปกินข้าวแล้วจ้ะ
คนได้
ว่าเราหิวข้าวพ่อไปกินข้าวกันเด้อกินข้าวนำกันก่อน
เก้าห้าสองนี่เด้อสามตัวอาจารย์เรามั่นใจนะคะ
แต่ว่า
เอา
เอาเอาไป
นี่ก็แม่น
นั่นละ
ขีดเส้นใต้ให้
เน้นเน้นให้นั่นน่ะสองตัว
เน้นนะคะสามเก้าสองเก้าตัวเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้เด้อค่ะเด้อ
อันนี้ของไผนี่พ่อ
เป็นหยังคือมีหกสามกับหกสองเต
ของไผนี่
ของผม
หกสามนี่เพิ่นหัน
เอาตัวนี้ออกอันเอาขอลงคลิปมือนี้น้ำนะค่ะ
หัวเก้าลงมาค่ะ
อันนี้อันนี้
สองเก้านี่ก็เป็นหกสองได้คือกันค่ะ
เก๋ไหมพี่เก๋
เพราะว่าเพิ่นหันหัวเก้าคือกันเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
ครับก็พี่น้องก็คือเสียนี้แล้วเนาะครับอืมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับแต่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ อ่าพระอาจารย์มันก็เว้าให้ฟังซั่นครับความมั่นใจความ เน้นย้ำ ตัวเลขงวดวันที่หนึ่งครับก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ พี่หน้าเอาเด้อพี่น้องพี่น้อง พี่หน้าเอาไปเสี่ยงดวงไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเบิ่ง อ่าไปเสี่ยงคันฝันดีก็เอาฝันบ่ดีก็ผ่านเนาะครับอืมพระอาจารย์ตรงเรามั่นใจงวดนี้สามตัวหรือว่าสองตัว แต่ว่าเพิ่นก็ยัง มั่นใจอยู่ครับเพิ่นมั่นใจแน่นอนครับงวดนี้อืมปู่เพิ่นให้เน้นย้ำ ถึงว่าเขาสิล็อกให้บ่ให้ออกเขาเพิ่นก็สิให้ออกให้ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า พี่น้อง แอดมินก็ ดีใจเนาะได้ยินเพิ่นเว้าจังซั่นแล้วก็ดีใจแทนพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ อ่าเข้ามาติดตามเข้ามากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พงษ์พารวย ก็สิพาเป็นกำลังใจทำงานหาคลิปเด็ดๆใหม่ๆให้พี่น้อง ทุกท่านทุกคนได้รู้จักกันได้เบิ่งกันเนาะครับ อืมสำหรับตัวเลขงวดนี้เพิ่นก็ มีเน้นย้ำแล้วครับอืมย้ำให้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าก็ เพิ่นก็มั่นใจคักแล้วเฮาก็มั่นใจคือกันผมแอดมินก็มั่นใจคือกันพี่น้อง เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเฮาก็ ใส่ความพิจารณาในการรับชมนะครับอืม ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงหวยเบิ่งลอตเตอรี่เบิ่งครับเที่ยได้โชคได้ลาภนำเพิ่น พอได้กินได้ทานนำเพิ่นเพิ่นกำลังสร้างกำลังเฮ็ด เพิ่นอยากเฮ็ดเมรุเฮ็ดหยังเฮ็ดหลายอย่างว่าซั่นเพิ่นว่าขาดปัจจุปัจจัย อยากกินอยากทานนำเพิ่นว่าซั่น พอได้กินได้ทานนำเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้ออืม พี่น้อง เอฟ ซี ก็ ผมก็ดีใจครับอยากให้พี่น้องได้โชคได้ลาภนำกัน เป็นยังบุญยังคุณนะครับเด้อให้ได้โชคได้มานำกันครับทุกท่านทุกคน ครับก็ พี่น้องก็คือสิ ได้ยินแล้วเนาะครับปากกาจดไว้เด้อพี่น้องจดเขียนไว้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเบิ่งเสี่ยงฝันเบิ่ง คันฝันดีก็ ไปเสี่ยงดวงเบิ่งคันบ่ฝันบ่ดีก็ผ่านนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่เพิ่นเว้าไว้ ที่เพิ่นบอกให้เนาะอาจารย์ก็ได้เพิ่นก็ว่ามั่นใจ เพิ่นเน้นย้ำให้แล้วว่าซั่น พี่น้อง เอฟ ซี ก็รอคอยหลายท่านหลายคนนะครับไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเบิ่ง แต่ว่าที่มันที่ มีหม่องได้หม่องมาบ่ท่านละมีหม่องรับบ่เท่านั้นเพิ่นว่า แต่ความไม่มั่นใจเพิ่นมั่นใจแล้วครับเพิ่นเน้นย้ำให้เลยครับถึงว่าสิล็อกสิหยังก็แล้วแต่เพิ่นว่า ต้อง ออกให้ได้หรือมาให้ได้ซั่นเพิ่นว่า ครับขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ เอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ